สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นะครับ อี พี นี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ เอาองค์ละพันห้าพอนะครับ พิเศษนะครับผม มา องค์แรกเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่องให้ชมกันนะครับ พระเก่ามากนะครับ เก่าจนแห้งเลยนะฮะ พิมพ์จะออกล่ำๆหน่อยนะครับ ค่อยๆชมนะครับ เอฟ ซี จัดโปรพิเศษให้นะครับ นี่พระเก่ามากนะครับ แห้งแก๊กเลยครับ ชมด้านข้างครับ พระได้หนานะครับผม ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เก่าตามกาลเวลานะครับผม นี่เก่าจนแห้งเลยนะ ที่เขาเรียกว่าหมดยางนะนะครับ ชมด้านหลัง ด้านหลังมีรอยเลี่ยมเก่านะครับ เห็นไหม สมัยก่อนก็จะเลี่ยมจับคอเปิดหน้าหลังนะครับ พระก็เลยจะช้ำๆนะครับ มันนะครับตรงนี้ ตรงนี้ถ้าไปห้อยหน่อยได้เหงื่อนะครับ ไปห้อย ได้เหงื่อหน่อย พระก็จะนุ่มนะครับ ได้ฟอร์มพิมพ์นะ นะครับ ได้ฟอร์มพิมพ์ใหญ่นะครับผม พันห้าครับ ราคาเดียวนะครับผม ราคานี้ไม่ต้องต่อแล้วเนาะ พิเศษให้แล้วนะครับ พร้อมส่งด่วนๆเนาะนะครับผม เอาเน็ตๆเลยครับ พระฟอร์มสวยนะครับ ทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมชัดๆอีกทีเนาะ มา องค์ที่สองก็เป็นพิมพ์ใหญ่ฮะ อันนี้ได้เนื้อหนึกนุ่มนะครับ ซ่อมมา ซ่อมเดิมซ่อมเก่านะครับ ซ่อมเดิมซ่อมเก่านะครับผม ส่องให้ชมนะครับ ของเมื่อกี้จะออกแห้งๆนะ ของนี้จะหนึกนุ่มนะครับ ขาวๆนวลๆนะ เนี่ยพามีซ่อมเก่ามานะครับ เดี๋ยวชิ้นส่วนยังครบนะนะครับ ผมอาจจะส่องเร็วนิดหนึ่งนะยังไง เอฟ ซี ทักมา ขอดูรูปเพิ่มนะนะครับผม ด้านข้างครับ นี่ฮะชัดเจนนะครับผม หนึกนุ่มนะครับตรงนี้ โซนหนึกนุ่มนะครับ นี่พระถ้าห้อยได้เหงื่อจะหนึกนุ่มนะครับ นี่ฮะ ซ่อมตามที่เห็นเลยครับ ราคาเบาๆนะครับผม ราคานี้ซื้อได้ซื้อนะครับ ช่วงนี้ใกล้ๆสิ้นเดือนนะผมมาจัดโปรแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับผมเอาราคาที่แบบ เช่าหากันได้สบายใจนะครับผม พันห้า ครับ ผมส่งด่วนนะครับราคาเน็ตๆเลยครับผมทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม มาองค์ที่สาม นี่ สามองค์นี้บ้านเดียวกันหมดนะครับ องค์นี้เหมือนพิมพ์โบราณคล้ายๆพวกพิมพ์ไกเซอร์อะไรพวกนี้นะนะครับ อกครุฑก็คล้ายนะครับอกครุฑกับอกครุฑกับไกเซอร์นี่คล้ายๆกันนะครับไกเซอร์นี่ก็มีนะฮะแต่ว่าเป็นพระที่เซียนไม่ค่อยเล่นแค่นั้นเององค์นี้ได้เนื้อนะหลังสวยมากนะครับ ชมนะครับ เจ้าของก็ตีเป็นอกครุฑนะ เนี่ย เนื้อดีเนื้อจัด แต่ว่าพระเขามีการใช้มีการกร่อน นะครับพระพวกนี้เขาเลี่ยมแบบเปิดหน้าส่วนมากนะพระจะโดนสัมผัสนะครับ นะเนื้อไปโซนบางขุนพรหมนะครับ เนี่ยเก่าจนกร่อนนะครับผม พิมพ์ก็ตามที่เห็นเลยครับ นะครับชมด้านข้างครับผม ด้านข้าง ได้เนื้อจัดนะครับตรงนี้ เนื้อจัดแบบบางขุนพรหมสภาพใช้อะไรพวกนี้นะนะครับ เนี่ย ออกแห้งๆเหมือนกันแต่บางจุดก็จะมีความหนึกนะครับ พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับตรงนี้นะแต่ด้านหน้ามันมีการแบบ กร่อนนะครับ ตามกาลเวลา ตรงนี้ได้หลังสวยนะครับผมดูเนื้อด้านหลังจัดมากนะครับ หลังแบบพระแท้เลยนะครับผม นะครับสภาพพระก็ กำหนดไม่ได้นะครับเจอแบบไหนก็ต้องซื้อแบบนั้นนะครับผมนี่เนื้อหลังมันมากนะครับ เก่าจริงฮะพระเก่าจริงนะครับผม นี่ฮะ เอฟ ซี ทักมาดูรูปเพิ่มเติมนะครับ พันห้าร้อย พร้อมส่งด่วนนะครับราคานี้แน่นๆนะครับผม นะครับ ราคาจัดโปรให้นะครับผม นะฮะเช่าได้เช่าไว้นะครับ นะ องค์นี้นี่มันเลยนะครับ ตรงนี้ผมดูเป็นทรงเจดีย์นะครับทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ตอนแรกก็เปิดไว้แพงนะนะครับ ไม่เป็นไร ผมก็เอา ถัวเฉลี่ยกับองค์ที่ขายได้แล้วบ้างอะไรบ้างนะครับเอากำไรมาแปะมาโปะเอานะ ที่เหลือก็คือ ให้ได้ทุนบ้างก็แบ่งปันกันไปนะครับ มันนะครับองค์นี้ สภาพใช้สึกเก่ามันเลยนะครับ นี่ ทรงเจดีย์นะผมดูเป็นบางขุนพรหมนะครับเขาโครงยังอยู่นะฮะเขาโครงพระยังดีนะ นะครับดูเนื้อนะได้เนื้อนะครับตรงนี้ เนื้อจัดมากนะครับ นี่ฮะ นี่ด้านนี้นี่เนื้อจัดมากเลย นี่ครับ พระได้เหงื่อนี่เนื้อจะจัดนะครับ พระองค์นี้ดูแล้วไม่หักไม่ซ่อมนะแต่มีร่องรอย อ่าโดนเจาะเนื้อไปหายไปนะครับเนี่ย นี่นะครับ คือเนื้อเขาดีผมว่าเขาอาจจะเจาะเอาไปทำอะไรหรือเปล่านะครับ นะนี่ด้านหลังก็โดนเจาะนะครับ หลังมันมากนะครับนี่นะครับ ซื้อเพราะหลังเนื้อหลังนี่เลยนะ พันห้าไม่แพงนะครับเนื้อแบบนี้นะ หักเป็นสองท่อนขายยังได้คุ้มเลยนะฮะนะครับ เนื้อจัดอย่างนี้นะ นะครับพันห้าพร้อมส่งด่วนราคาเดียวนะครับ ราคานี้เน็ตๆนะครับเช่าได้เช่านะครับนะครับ เช่าได้เช่านะฮะพระก็มีแบบนี้องค์เดียวนะไปแล้วก็ไปเลยนะครับผม ทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับทุกองค์นะครับ เอฟ ซี องค์นี้นะครับเอ่อ อี พี นี้นะครับผม ราคาเดียวเลยนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งด่วนนะครับ นะครับ จัดโปรกันนะครับผมยังไงทักมานะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ